สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับการอัปเดตข่าวสารวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมาอัปเดตในโครงการคนละครึ่งอีกสักรอบนะคะ เอาแบบสั้นๆ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะได้ลงคลิปไป 2 คลิปแล้วเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็ทำให้หลายๆคนก็เข้าใจค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งไม่เข้าใจนะคะ ยังสับสนอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังกันคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทางสบสนะคะได้ประชุมกันเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาก็เห็นชอบนะคะว่าให้มีโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 นะคะ ซึ่งเขาให้สิทธิ์ถึง 5 ล้านคนเลยนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบแรก ใครที่โดนตัดสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ไม่ทันนะคะ ก็ให้มาลงทะเบียนกันได้ในเฟสที่ 2 5 ล้านสิทธิ์ เขาให้วงเงินถึง 3,500 บาทเลยนะคะ ซึ่งการประชุมนั้นเขาบอกว่าจะให้ลงทะเบียนตรงกับวันที่ 16 ธันวาคม แต่เขาจะเอาเข้าครม.พิจารณาวันที่ลงทะเบียนอีกรอบนึง หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะรีบอัปเดตให้ฟังนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนในหน้าเว็บไซต์ที่ www.konlakhrueng.com ก็น่าจะใช้เวลาเดิมนั่นก็คือ 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกานะคะ ลงทะเบียนจนครบ 5 ล้านสิทธิ์ก็คือวันนี้ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 5 ล้านสิทธิ์เขาก็จะปิดการลงทะเบียนนะคะ ซึ่งใครที่พลาดโอกาสในรอบแรกก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 ค่ะ ทีนี้นะคะเราไปถึงในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 นะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในโครงการคนละครึ่งทั้ง 10 ล้านสิทธิ์ ฟังทางนี้นะคะ ตอนแรกทางรัฐบาลนะคะ เขาแจ้งมาว่าให้เราเนี่ยใช้วงเงินที่ได้มานะคะ ให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมใช่ไหมคะ แล้วทางรัฐบาลเขาจะต่อปุ่มที่จะเข้าร่วมโครงการในเฟสที่ 2 นี้อัตโนมัติ ข้อมูลนี้นะคะลืมไปเลยนะคะ ลบทิ้งข้อมูลนี้ไปเลย แล้วมาฟังข้อมูลใหม่นะคะสำหรับใครที่ได้รับในสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 นะคะ วงเงินของคุณยังเหลือเท่าไหร่นะคะ วงเงินของคุณยังเหลือเท่าไหร่ ไม่ต้องรีบใช้นะคะ โครงการนี้ทางรัฐบาลนะคะ เขาต่อให้ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ไปจนถึง 31 มีนาคม 2564 ทีนี้เดี๋ยวเขาจะมีปุ่มนะคะ ให้กดเข้าร่วมโครงการในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะให้เราไปกดในแอปเป๋าตังแล้วให้กดวันไหนอย่างไรนะคะอันนี้ยังไม่มีข้อมูลมา ทางรัฐบาลนะคะจะมอบวงเงินนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์10ล้านสิทธิ์นั้นเพิ่มอีกคนละ500บาทนะคะก็คือคุณยังมีวงเงินอยู่ในมือเนี่ยใน 3,000 บาทที่คุณใช้จ่ายยังไม่หมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะคุณจะได้เพิ่มอีกในเฟสที่2นี้500บาทนะคะเดี๋ยวเขาจะมีปุ่มให้กดเข้าร่วมโครงการอัตโนมัติค่ะเดี๋ยวทางช่องจะแจ้งให้ทราบอีกรอบนะคะสรุปง่ายๆก็คือในโครงการคนละครึ่งเนี่ยคุณมีวงเงินอยู่ในมืออยู่แล้วใช่ไหมคะ 3,000 บาทก็ทางรัฐบาลให้เพิ่มอีก500รวมวงเงินสุทธิก็เป็น 3,500 บาทเพราะฉะนั้นไอ้วงเงิน 3,000 บาทที่เหลือนะคะที่คุณใช้จ่ายไปแล้วที่เหลือเท่าไหร่นะคะก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยไปจนถึง31มีนาคมแล้วคุณก็จะได้รับเงินนะคะอีก500บาทมาเป็นของขวัญปีใหม่ใช้จ่ายกันยาวๆเหมือนกันค่ะโครงการนี้นะคะเริ่มใช้จ่ายนะคะทั้งเฟส1แล้วก็เฟส2เริ่มอีกทีนะคะวันที่1มกราคมแล้วก็โครงการนี้จะไปสิ้นสุด31มีนาคม 2564 ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะรบกวนช่วยแชร์ไปด้วยค่ะ พี่น้องท่านอื่นนะคะจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแบบนี้ไปด้วยกันค่ะครั้งหน้านะคะจะมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะกดติดตามจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ๆในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันสวัสดีค่ะ